ว่าแม่สิเลิกอยู่ติ เอาวิ่งก่อน
อืมอืม
ฮะอุ้ยน่ะดิ
คือหลายอยู่นะ
อุ้ยพุ่นดิพุ่นดิบ่อนอยู่ไอ้น้อย น้ำไหลอยู่เด้เห็นว่าบ่หลายก็ได้ พุ่นดิเห็นเนาะ เอาตาหน่อยๆลงมาก่อน
เฮ้ย
ถือบ่ ถือปลาบ่ พุ่นไหนดิโดดความแล้ว
โอ้ย เอาแหมาขันไว้บ่
ว่าแม่นสิได้เอาแหตี
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
พุ่นพุ่นพุ่นความกลับไปกลับมาอยู่พุ่น ความไปแล้วตัวหนึงโดดความไปทางพุ่นแล้ว
เอาแหมา
มันบ่อนอยู่ เออเฮ็ดตรงไหมสันว่ากระโดดข้ามไปข้ามมาอยู่
เพราะมันกันกันหน่อยๆ
อืม หลายอยู่เด้น้ำนี่ว่าบ่หลายก็ได้ คือบ่ทันได้เหลียวเห็นปลาอยู่ เห็นปลาคอน้อยโดดสองตัว พุ่นดิพุ่นพุ่นอยู่น้ำฟังพุ่น อืมพุ่น นั่นนั่นน้อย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 นั่นนั่นนั่นติดผาดังแล้วนั่น
โอ้คุณนั่นนะ
ลาคู่ไอ้พ่อนะลูก
ไป
คู่คู่นั่นคู่ได้ปลาแล้วเอาคู่มา
ตายตามน้ำเด้อ
อืมอืม
เออตอนน้ำถ่ายมาเต็มหัวเด้อ
อืม
อ่ะ ถ้าตั้งน้ำเต็มหัว
มันโดดกลับมาพี่ตัวนี้
โดดเข้าแหโดดโดดกลับขึ้น
ฮะ
ตัวนี้มันจะค่อยบอล
อ้าวเอาเอาอันนั้นกระโปรงให้พ่อกระโปรงให้พ่อ
อืม
ได้ปลาคอหน่อยตัวนึงแล้ว
ตาผ่า
เดี๋ยวนะ
อ่ะยางลงไปเลยลูก
เอา
มันมันกระโดดมาแต่ทางผีเนาะ
ปลา ปลา
กระโดดกลับขึ้น
อยู่หันละลูก
อาเดตัวหนึ่ง ลงไปละ
ยิบน้ำใส่อีกเลย
โอ้พี่ ไม่เก็บก่อน โอ้หลายเติบเลย นี่ เด่นน้องเด้งน้องเด้งไง ปลาขาวอุ้ยนั่นโดดออกแล้วไอ้น้อย
บ่ได้เอาน้ำมาปิด
อืม ไล่น้ำมาออกไม่ผีก่อนผุ่นปลาขาวหลายอยู่ไอ้น้อย ปลาขาวน้อยหลายอยู่
เอา
อ่า นั่นน่ะเห็นบ่ไปแล้วเห็นนะ นั่นสิหมุนขี้ตมได้นั่น นั่นเลย คุณไปแล้วไอ้ลวกขาขา เออ เห็นปลาคออยู่ว่ามันอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่แล้วนี่ อืม มันมาละ นั่นตัวหนึ่งอยู่น้ำปลาผอม
ยังเป็นบอแนวยิงปลา มานำ แนวแนวยิงปลา
อืม อืม ให้พอเจ็บใส่ขู่ก่อน หลายอยู่เด้หน่อยพุ่น น้ำฟังฟังเจ้าเคลียร์น้ำฟังฟังก่อนพุ่น
ได้อยู่เดี๋ยว
นี่มึงมุมหนึ่งเออมึง
อุ้ย
อืม โยนขึ้นมาสูงๆเลยให้ลูกเก็บ
ต้องขึ้นมาสูงๆเด้อ
อืม มันสิหล่นก่อนแล้วน้ำกันคู่อีกนะ
เดี๋ยว
ปลาคออยู่นี่มันยังตัวหนึ่งอยู่ อันดิปลาคอ อันดิ อืมหลายอยู่ปลาขาว
จะขิง
ปลาเข็งอะ คอยเศร้าเด้อ เนี่ยตัวหนึ่ง เออเศร้าไปเทละหนาสละ ปลาคอมันหมุนมันหมุนขี้ตมไม่น้อย
อย่างว่าแนวยิงปลาของตอน
ป้าดปลาลดหลายแท้ ปลาลดน้อยหลายคัก ปลาโถ อุ้ยเนาะเพิ่นให้ไอ้น้อย อ่ะปลาลดน้อยหลายคักหลายแน่ พุ่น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 โดดขึ้นไปแล้วพุ่นน่ะ พุ่นไหม
เออเห็นแล้ว
มันสิหายก่อน
บ้า นี่ดิปคอ
ไปดิ ค่อยๆเศร้า อู้เอียน นั่นนี่นี่ดิตัวหนึ่ง
นี่ดิ
ใส่เอียนใส่
อืม เอียนน้อยลูกเอียนน้อย นี่ดิใส่เบิ่งเพิ่นคือเป็นหัวพะโลอยู่
ใส่เอียน ใส่เอียนฮะ
นี่เด้มังนี่เด้เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ อืมนั่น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 จะได้ขี้ตมดินตับตับอยู่
อู้ดิ
โอ้นั่นดิ อืมไปแล้วพุ่น ได้ปะ
ที่ขามกวนดิ
เออ
หายตัว
โอ้ยขามขาม ขาม เกือบขามฟัง เออใส่คู่บนน้องลูก
มีปลาคอตัวตรงอยู่นี่
พี่ตัวหนึ่ง นี่นี่ตัวหนึ่งยางมานี่ดินพับๆอยู่นี่
เดี๋ยว
ปลาขาว เดี๋ยวเราก็แล้วก็จะเก็บซอยนั่นเหยียบปลาขาวเหยียบ
อู้นี่ คอ
ปลาคอ อืม อืม นั่งอยู่ในน้ำเลย อืมไปละ ไปละไปแล้ว นั่นน่ะตัวหนึ่งปลาขาว
เดี๋ยว
หลายอยู่ ปลาดบวกหน่อยๆบ่คิดว่าจะได้หลายปะนี่ มันสิมีหลายปะนี่ ปลาดปลาลดหน่อยไหมเฮ้ยหลายคัก
ใส่ใส่เอียนเอียนหน่อย ใส่
นี่เดี๋ยวกูทำนี่
เอามือมือมือ
บู
นั่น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 เห็นนะ ดินเนี่ยนะนี่เราตีนคุ อย่ามา อย่ามา นี่อย่ามาอีกเออนั่นดินเนี่ย ยี่มังหันต้องเอามันไปมันมันเหมือดก่อนนั่น อย่าเศร้าอย่าเศร้า
เฮ้ยเฮ้ยเอียน เอียนบังเอียน
ปลากันแย่งกันหลายอยู่เด้ค่อยๆจับ น่ะเด็กตัวหนึ่งอยู่ตัวหน้าเจ้าเห็นได้นั่น เออ
อุ้ย
อยู่อันทั้งอันหมองอันมักงาไม้นี่มีหลายอยู่ไอ้น้อยนั่น
นี่อุ้ย
จะลองใส่เบิ่ง
นี่ได้เอียน นี่เห็นเอียน
ใส่
นี่
เออเอียนอีหลี
เอียน พ่อเอียน
ไปหมดแล้ววะ มองฟังนี่
พ่อพ่อเอาครูนั่นมา นั่นนะ ฮะ ใส่เอียนก่อน เอียน
เออ นั่นละ อืมบ่วงน้อยๆก็คิดว่าสิบ่ได้ ได้อยู่จ้าพอได้จับอยู่ ได้หลายปะ เมื่อยเนาะเสียดายตั้งแต่อั่น เป็นอันฟังทั้งนั้นบ่ตกขันฟังทั้งนั้นตกนี่ก็โอ้ได้หลายสำคัญเลยแล้วนี่ นี่ โอ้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 ย เป็นพอตา
กินน้ำก่อน
เสียดายแต่ฟังทั้งนั้นบ่ได้คันได้ถ้าฟังทั้งนั้นเนี่ยโอ้
เออกินน้ำก่อน กินน้ำ
แต่พ่อได้กินแล้วแรงแล้วง่ายดอกจ้า เพ่นไก่น้อยก็สิกลับบ้านก่อนจ้า
กินน้ำ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวเฮาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ